โย่ทุกคนสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TMK นะครับ ทิมมี่คุง ก็นะครับ ก็นี่ก็ผ่านมา หลายเดือนแล้ว ไม่สิ น่าจะได้สักประมาณเดือน2เดือนแล้วมั้งหลังจากที่ ผมจบ จริงๆ คลิปนี้เรา ถ่ายในช่วงก่อนที่จะสงกรานต์นะครับ ใช่ครับ ก่อนที่จะสงกรานต์ แล้วก็มันมีอยู่คลิปหนึ่งครับ ที่ผมนั้นคิดว่าผมสัญญากับเพื่อนๆไว้แล้วผมยังไม่ได้ตัด นั่นก็คือ Challenge เรียงรูป ซึ่ง มันถ่ายไว้วันที่เท่าไหร่ ถ้างั้นเดี๋ยวเรา ตัดเข้าไปในคลิปกันเลยว่า มันเป็นวันที่เท่าไหร่ โอเค ถ้างั้นก็ไปกันเลย ก็นะครับ คลิปนี้ถ่ายทำเมื่อวันที่ 12 มีนาปี 2564 ซึ่งเป็นช่วงเย็นของงานปัจฉิมนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวผมในตอนนั้นน่าที่จะกำลังพูดเกี่ยวกับว่ากฎของการ Challenge เนี่ย ของครั้งนี้นี่คือมันเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งมันก็มีโต๊ะวงกลมอยู่โต๊ะหนึ่งนะฮะ ที่จะเอามาวางรูปเพื่อนนั่นเอง ครับ ก็ โต๊ะนี้นะครับ ก็จะมี ไซส์ประมาณเท่านี้อ่ะฮะ ซึ่งผมนั้นได้ไป 2 4 6 8 10 12 ไปทั้งหมดแล้ว 12 คนนั่นเอง ซึ่ง ไม่รู้หรอกนะว่ามันจะอยู่ประมาณทั้งหมดกี่คน แต่ผมเชื่อว่ามันจะต้องเยอะมากแน่ๆ อาจจะเกือบ100คนเลยก็ได้อ่ะฮะ ซึ่งเรามา ดูกันเลยดีกว่าว่าเราจะเรียงได้หมดโต๊ะนี้หรือไม่ ซึ่งนะ ผมคิดว่ามันก็น่าจะได้แหละ เพราะว่าจาก skill ที่ผมนั้นได้ร่ำเรียนมาแล้วเนี่ย ผมว่าได้แน่ๆ ถ้าเป็นยังไงอะเหรอ ทุกคนเตรียมดูได้เลย ไป 3 2 1 ก็เรียงเสร็จแล้วนะทุกคน เราก็ได้ทำคอนเทนต์นะที่แบบว่าเรียงรูปทุกคนยังไงถึง จะออกมาสวยที่สุด แล้วก็ครบหน้าครบทุกคน ถ้าเราทำเสร็จแล้วเราก็จะไปแปะไว้ในFacebook นะ ก็ทุกคนถ้าใครอยากดูก็หรือว่าว่างมากก็ไปดูกันได้ เราก็ตั้งใจเรียงนะ แล้วก็เราอ่านครบของทุกคนเลยละว่าเขียนอะไรมาให้เราบ้าง เราขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เขียนมาให้เราขนาดนี้เราดีใจมากๆเลย ส่วนใครที่แบบว่าไม่มีรูปหรือว่าไม่ให้รูปของเราอ่ะ เราก็ แบบว่าเราก็ดีใจที่แบบอย่างน้อยเราก็ได้ให้รูปเพื่อนๆนะ โอเคแค่นี้แหละไม่มีอะไรละ บาย ดูแบบใกล้ๆไล่จากทางนี้ก็กันละกันเนาะ เนี่ยครบทุกคนเลยนะ เราตั้งใจทำนะ อุ๊ย sorry ตอง เนี่ยหน้าครบทุกคนเลย บ๊ายบาย